สนับสนุนโดย ดังกิ้นโดนัท ช่วงไม่หิว จริงเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ไม่หิวจริงเหรอ
ใช่แล้วมิล่ามิล่ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนอะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดันกินโดนัทสาขาเดอะมอลล์ท่าพระครับผม
โอ้
มิล่านี่ไม่ศึกษาไม่รู้ว่าแบบเราจะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
โอเคมิล่ายอมเรื่องนี้ให้โซนะแต่ที่มิล่ารู้แน่ๆเนี่ยคือวันนี้เราจะมาหาคนที่กล้าแข่งกินกับเรา
คือแบบ โอเค ครับ แต่ว่าที่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีแบบผู้กล้าอยู่หรือเปล่า
แล้วเราก็ต้องไปหากันไป
โอเคครับไปกันเลย
เฮ้ยโซ่โตหนูนี่ป่ะ
ไม่ใช่ตรงนู้นไม่ใช่
เอาเหรอแล้วตัวนี้อ่ะ
ไม่ได้
ดีอ่ะ
เนี่ยนี่ป่ะนี่ป่ะ
เออสิ่งนี้เลยไปดิ
เออ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ย
ครับ จะมาท้าเล่นเกมกับพวกเรา
ทั้งสี่คนเนี่ยกล้าที่จะเล่นเกมกับพวกเราไหมเอ่ยกล้า
ครับ
เยี่ยมมากถ้ากล้าแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ
โอเคครับผม ครับ
กติกาเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันแข่งกันทาน แต่ก่อนจะแข่งทั้งสองคนจะต้องเป่ายิงฉุบเลือกตัวช่วย ใครทานหมดก่อนจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศในรอบสุดท้าย ส่วนใครที่ทานเสร็จก่อนรับของรางวัลไปเลยค่ะ
เและการแข่งขันรอบแรกนะคะเป็นการแข่งขันระหว่างน้องมิ้นและน้องบิวค่ะ
เอ๊ ครับ ใช่ครับผมและในรอบแรกนะครับผมเราจะให้กินเป็น New DD Popping Tea ครับ
และวันนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยจะได้ทานชานม double โกโก้กับเบอร์รี่ป๊อปและก็ชานม
ใช่
white malt กับ bubble pop ค่ะเป่ายิงชุบ น้องบิวได้เลือกแล้วค่ะน้องบิวได้เลือกเอาพี่โซ
โอเค
เริ่ม
โอ้ยยอมไม่แดก
เร็ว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  ไหนดูซิใครลดไปเยอะแล้วเนี่ย
ครับครับ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
น้องนี่ยอมแพ้ยังครับ ยัง
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม เย้แล้วผู้ที่ชนะรอบแรกนะคะก็คือน้องบิวค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงการแข่งขันรอบที่2แล้วค่ะเป็นการแข่งขันระหว่างน้องเตยและก็น้องปอนะคะ
ครับผ ม ใช่ครับ
น้องเตยนะคะจะได้ทานโดนัทข้าวไรซ์เบอร์รี่รสอัลมอนด์เบอร์รี่ค่ะส่วนน้องปอได้ทานโดนัทข้าวไรซ์เบอร์รี่รสอัลมอนด์บราวนี่ค่ะเป่ายิงชุบ
ครับ
ชุบ น้องปอนะคะจะได้เลือก
ครับ
พี่โซ่ก็ได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยค่ะ แล้วนะเราแบ่งให้โซ่ไปเลย เอาให้โซ่เยอะๆก็ได้ โซ่มันกินเก่งอยู่
คุยกันก่อนใจเย็น
เคี้ยวเรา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 เตยเตย และผู้ชนะในรอบที่สองนะคะ ก็คือน้องปอค่ะ
และนี่ก็คือรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผม
รอบนี้นะคะน้องบิวนะคะ จะได้ทานชาเขียวเก๊กฮวยกับสตรอเบอรี่ป๊อปค่ะ ส่วนน้องปอเนี่ยจะได้ทานชาเขียวกระเจี๊ยบกับลิ้นจี่ป๊อปนะคะเป่ายิงชุบ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ เอาเลยโอ้เหมือนตอกไข่เลย เวลาป๊อประเบิดในปากเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยนะคะ
มันเป็นไงรสชาติ
มันก็
เนี่ยจังหวะเนี้ยน้องกินเด็
หวานๆนะคะ
เนี่ยเขาถามน้องกินเด็ ถึงเวลาที่มิล่าจะลองทำอะไรบ้างนะครับ
ไม่หมดละ
น้องต้องการจะเปลี่ยนหลอด
เฮ้ยถ้ากินหมดก่อนเพื่อนไม่รอนบ้านนะ หมดแล้ว
ผู้ชนะก็คือทีมของมิล่านะครับผม
เย้ ดีใจด้วย ค่ะ และผู้ชนะนะคะจะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาทค่ะ และก็ได้รับ gift voucher มูลค่า 1,000 บาท บัตรสมาชิกส่วนลดดีดีการและตุ๊กตาหมีดีดีแบร์ดังกินโดนัทค่ะ
ครับผมและส่วนผู้แพ้นะครับผมได้รับตุ๊กตาหมีดีดีแบร์ gift voucher และบัตรสมาชิกดีดีการครับ เพื่อนๆเห็นพวกเราอร่อยอร่อยขนาดนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถทำได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆ เนี่ย มาร่วมสนุกกับทาง Facebook Fanpage ดังกินโดนัทไทยหลังจบรายการก็ได้รับไปเลยค่ะ ส่วนลดกว่า 50%
และเพื่อนๆสามารถติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ดันกินโดนัทไทยด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ก่อนที่เราจะให้นิกทายสำนวนในวันนี้เนี่ย เราไปดูเฉลยของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย
และสำนวนที่จะให้นิกแปลในวันนี้นั่นก็คือ ตักน้ำรดหัวตอ นิกเลือกข้อไหนคะ
2ครับ
นิกเลือกข้อที่2นะคะ การสั่งสอนผู้ที่ดื้อไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอนนั้น ถึงจะพร่ำสอนเท่าใด ก็ไม่สามารถทำให้ผู้ฟังเนี่ยซึมซับและเข้าใจได้ จึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะสั่งสอน ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ และที่มาของสำนวนนี้นะคะ ตักน้ำรดหัวตอ เปรียบได้กับการที่เราหมั่นรดน้ำหัวตอของต้นไม้ เพื่อหวังจะให้งอกงามขึ้นมาได้ ความหมายเดียวกับสำนวนพังเพยที่ว่าสีซอให้ควายฟังนั่นเอง
ค่ะแล้วก่อนที่จะให้พี่นิกทายสำนวนในวันนี้นะคะ เรามาให้พี่นิกเลือกก่อนดีกว่าว่าจะให้รางวัลแก่คนที่ทายว่าพี่นิกตอบถูกหรือตอบผิดเป็นคนที่เท่าไหร่ค่ะ
21 ครับ
และสำหรับสำนวนที่ให้นิกแปลในวันนี้นั่นก็คือละเลงขนมเบื้องด้วยปากคำแปลที่ให้นิกเลือกมีดังนี้ 1. การพูดว่าทำสิ่งนั้นได้โดยง่ายๆ แต่พอเวลาทำจริงกลับทำไม่ได้อย่างที่พูดไว้ 2. การทำขนมแต่ละอย่างต้องมีฝีมือ รสชาติขนมจะออกมาดี 3. การพูดจาว่าร้ายคนอื่นว่าไม่ดี อาจจะส่งผลต่อตัวเองในวันข้างหน้าได้ครับ
คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อไหนเราจะยังไม่เฉลย เพราะว่าเราจะให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันทาง Facebook Fanpage ของรายการ ว่าพี่นิกจะตอบผิดหรือตอบถูก แล้วเรามาดูเฉลยสัปดาห์หน้าค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านค้าสุดฮิตสุดชิคที่มาให้พวกเราเล่น mission กันนะคะ ในศูนย์การค้าเทอร์มินอล21 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือมานี่มาง่ายมากนะครับ เพราะว่านั่ง BTS มาก็ได้เนี่ยลงอโศกนั่ง MRT ก็ลงสุขุมวิทมาง่ายมากๆครับผม
ดีเลยดีเลยงั้นพรุ่งนี้มีล่านัดเพื่อนมาช้อปปิ้งที่นี่ดีกว่า
แม่มีล่าจ๋าเพื่อนหรือแฟนจ๋า
ก็ต้องเพื่อนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางเขินจริงนะจ๊ะ เอาล่ะเอาล่ะวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามและพูดคุยกับพวกเรากันต่อได้ที่ IG strawberrytv ค่ะ
ค่ะ หรือ Facebook Fanpage Strawberry Krubcake ค่ะ
พวกเราขอตัวลาไปช้อปปิ้งกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พวกเรา Strawberry Krubcake พวกเราช้อปปิ้งไปกันเลย
จะร้องเพลงให้เธอฟัง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมีความหมาย วันพรุ่งนี้ไม่อาจจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยากจะขอให้เธอแค่เดินออกไปเปิดประตู เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จึงได้รู้ว่าไกลแค่ไหน เมื่อมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน